หูหูหูแสงจ้าซะเหลือเกินหู ดูดิ ดู หืม ไส้ใหญ่ครบออก หืม เฮ้ยดูดิ ดูดิ มันเยิ้มแบบเยิ้มแบบเยิ้มเวอร์มากอะแฮชแท็ก ครูมายด์ขายขนมนะเพื่อน <laughs> เออ เอาละครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมสวัสดีพ่อแม่พี่น้องกันด้วยนะครับผมนะตอนนี้ผมบอกไว้เลยว่า มี สาวสวยคนหนึ่งอะนะที่แบบว่า ส่ง อะไรไม่รู้เนี่ยอืมมันเป็นกล่องเหลี่ยมๆอะนะเออแต่ยังไม่ได้แต่ยังไม่บอกนะว่าเป็นอะไรนะนี่มาดูกันนี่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 สติกเกอร์เขาน่ารักมากเลยนะเพื่อนๆนี่เห็นไหม เขาเขียนว่าน้องเป็นขนมระวังแตกเว้ยเขาส่งขนมมาให้ผมรีวิวนะเออสาวสวยสาวสวยนะเขาบอกว่าขนมเนี่ยอร่อยมากนะ เออแต่ผมอะเห็นแล้วแหละว่าในรีวิวของเขาอะ น่ากินมากเพื่อนแต่ผมยังไม่บอกนะว่าเป็นอะไรนะโอเคเรามาแกะพร้อมกันเลยเออ <laughs> นะผมนะเราก็ใช้ กรรไกรพับนะผมโอเค นี่มา นี่เรามาแกะกันเลยเพื่อน อือ เดี๋ยวแกะไงวะโอ้โหแพ็คมาแน่นหนามากนะแพ็คแพ็คมาอย่างดีเลยนะเพื่อนนะแกะยากสักนิดหนึ่งนะ เพราะว่าเขาแพ็คมาดีมาก นี่ เพื่อนเพื่อนพี่น้องลุงป้าน้าอานะผมนะ ถ้าใครดูคลิปนี้ แล้วเห็นว่ามันน่ากิน สั่งกันได้เลยนะเพื่อนเดี๋ยวผมจะขึ้นลิงก์ แล้วก็ แฮชแท็ก ครูมายด์ขายขนมนะเพื่อน <laughs> เออ อะไรอ่ะเขาแถมปากกงปากกาให้ด้วยเหรอใช่เหรอ ปากกาเหรอเนี่ย เฮ้ยมีปากกาด้วยปะ <laughs> งง <laughs> คือคือคือตอนนี้งงอยู่นะไม่ไม่แน่ใจว่า สาวคนนั้นเขาซื้อมาให้ผมหรือเปล่านะผมนะอันนี้วางไว้ก่อน เราไม่สนใจนะผมซึ่งผมก็หิวนี่ <laughs> Thank you ด้วยนะนี่นี่มีคำมีแบบว่า ข้อความส่งมาเฮ้ยเพื่อนๆ เขาแพ็คดีมากดูดิ ดูเขาแพ็คแบบดีมากหมดแล้วนะไม่มีอะไรอยู่ในกล่องนะ <laughs> มาดูดิ นี่นี่นี่เขาแพ็คดีมากนะ เออเดี๋ยวผมจะแกะออกมาให้ดูกันว่ามันเป็นยังไงหน้าตาเป็นยังไงนะ โอเค โอเค นี่โอ้ โห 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 แสงจ้าซะเหลือเกินโอ้ ดูดิ ดู คือจริงๆมันเป็นมันเป็นคือแบบว่ากล่องหนึ่งหนึ่งชิ้นนะ แต่อันนี้คือเหมือนเขาจะส่งมาสี่ชิ้น ก็คือมันมีสองแบบนะผม มัน เขาเรียกว่า นี่นี่นี่ เปี๊ยะลาวานะผมนะ เพื่อนๆเห็นกันหรือเปล่านะผม เห็นกันหรือเปล่าครับ โอเค เป็นเปี๊ยะลาวา มีไส้ไข่เค็ม กับ อืม ไส้ฝอยทองไข่เค็มนะเพื่อน โอเค เราไม่ต้องรอช้านะผมตอนนี้หิวมาก <laughs> หิวมากนะ โอเค เดี๋ยวเรา ลอง จัดกันสักสองแบบกันเลยนะผมนะ ถ้าอร่อยผมก็ อีก คู่หนึ่งก็จะเก็บไว้กินทีหลังนะผมนะ นี่เราจะเอาออกมาคู่หนึ่งก่อนนะ โอเค คู่หนึ่งเห็นไหม เอ่ม <laughs> คู่หนึ่งนี่นี่นี่เห็นไหมคู่หนึ่งโอเค นี่นี่ ไส้ไข่เค็มลาวากับ ฝอยทองลาวานะ เออ นะผม อืมผมเอาไข่เค็ม ไข่เค็มลาวาก่อนดีกว่านะ โอเค มาดูกัน เฮ้ย มันน่ากินมากนะ ผมว่า โอเค แกะไปเลย ไม่ต้องรอช้า อ๋อ คือเขาแพ็ค เขาใส่ซีลข้างในเพื่อนๆ คือเราแกะข้างบนก่อน เออ นี่ไง นี่ไง เห็นไหม เออ เขาแพ็คมาข้างในด้วย นะ เพื่อแบบป้องกันข้างในแบบ เสียหายนะ โอ้โห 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 ดูดูเพื่อน เฮ้ย น่ากินมาก แต่เมื่อกี้สตันนิดนึงเพราะว่า <laughs> แบบหน้าตาผมโหดๆไง คือแบบ แล้วมา แล้วมารีวิวอะไรแบบนี้นะผม เพราะว่าตอนนี้หิวนั่นเองนะ โอเค อืม มา เราจะมาดูกันว่ามันเยิ้มแค่ไหน อันนี้ไส้ไข่เค็มลาวานะ เปี๊ยะ ปอบ เอ้ย ไม่ใช่ปอบเปี๊ยะดิ อะไรวะ ขนมเปี๊ยะลาวา ไส้ไข่เค็ม จัดไปกันเลยเพื่อน อื้อหือ ไส้ไหลครบออก หืม ไส้แบบเยอะมากแบบเต็มอะ เต็มข้างในเลยดูเพื่อน โอ้โห ดูไส้ไหน อือหือ อือหือ อร่อยจริง อร่อยจริง อันนี้อร่อยจริง ยอมรับเลย คืออร่อยจริง โอ้โห ดูดิ ไส้เยิ้มๆ อือหื อร่อยจัดจริง อร่อยจริงอันนี้นะผมไส้ไข่เค็ม ถ้าใครอยากลองชิม เดี๋ยวผมแฮชแท็กขึ้นข้างบนว่าครูมายด์ขายขนมให้นะ เออ หรือว่าถ้าใครอยากแบบสั่งง่ายๆ แบบรวดเร็วก็ inbox เข้ามาในเฟซผมได้ อ่า เฟซ เฟซส่วนตัวเลยนะ เฮ้ย ดูดิ ดูดิ มันเยิ้มแบบเยิ้มแบบเยิ้มเวอร์มากอะ <laughs> นะผม โอเค อือหือ อร่อยมาก อร่อยมากสำหรับตีสองวันนี้ <laughs> อร่อยจริง บอกเลย อืม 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 แล้วไม่แพงนะเพื่อนนะ ถ้าใครอยากรู้ราคาก็ inbox มาหาผมได้ หรือว่าแฮชแท็กครูมายด์ขายขนมกิ๊กเข้าไป แล้วก็จะมีเพจสาวคนหนึ่งนะ เป็นสาวสวยน่ารักนะผม ขายอยู่นะ ก็ inbox หาเขาได้นะผม โดยตรงเลยนะ หรือว่า inbox หาผมก็ได้ มาไส้ที่สองกันดีกว่า แต่โอ้โห แต่เมื่อกี้ยังติดใจไส้แรกอยู่เลยนะเพื่อนแบบ ไส้แรกอะ คือแบบ อือหือ ไส้ไข่เค็มลาวา คือมันแบบ คือมันเต็มลูกมากๆอะ อธิบายยากอะ ต้อง ต้องไปซื้อกินกันเพื่อนๆนะ ต้องสั่งกินกันเลยจริงๆอะ มันอธิบายเป็นคำพูดไม่ได้อะ <laughs> อันนี้จริงๆบอกเลยนะ โอเค มาดูไส้ที่สองนะครับผม เป็นไส้ เอ่อ ไส้ฝอยทอง รับประกันได้เลยว่าถ้าซื้อไปนะเพื่อน ก็จะเก็บแบบว่าไม่แช่ตู้เย็นอะ เก็บได้หนึ่งอาทิตย์ แล้วก็แต่ถ้าแช่ตู้เย็นอะจะเก็บได้ถึงสองอาทิตย์กันเลยทีเดียวนะ พูดไปเยอะมากแต่ก็ยังแกะไม่ได้นะผม คือเขาซีลดีจริงๆนะ อืม โอเค ได้ละ คือต้องแกะไอตัวเนี้ยออกมาก่อน เพราะว่าเขาซีลข้างในเขากันแบบว่าตัวขนมอะบอบช้ำนะ เพราะว่ามันนิ่มมากจริงเพื่อนๆ มันนิ่มแบบ อื้อหือ คือมันแตกในปากละลายในปากอะ เออ จริงจังบอกเลย ไม่เคยคิดว่าจะมีขนมที่สั่งซื้อมา แล้วอร่อยได้ขนาดนี้นะ เออ นี่ นี่ครับผม นี่ มา หนึ่ง สอง สาม ไม่ต้องรอช้า อืม อืม โอ้โห อันนี้เหรอ อ๋อ ฝอยทองไข่เค็ม ว่าแล้วทำไมมีกลิ่นไข่เค็มมาด้วยนะ มันแบบ มันเป็นการที่แบบหอมฝอยทองมากนะ ฝอยทองเขาแบบ รู้สึกว่าฝอยทองเขาแบบ เขาทำเองได้หอมมาก ไข่เค็มนี่มันเข้ากันดีกับฝอยทองมากๆเพื่อน อืม อืม พอกัดเข้าไปแล้วแบบรู้สึกว่าฝอยทองเต็มมากดูดิ ฝอยทองเต็มมากๆนะ อันนี้แค่ครึ่งลูกเองนะเนี่ย กัดไปครึ่งลูกแล้วอีกครึ่งลูกยังมีแบบเต็มๆอ่ะ คิดดูแล้วกัน ฝอยทองไข่เค็มนั้นเพื่อนไส้นี้ สุดยอด อือหือ ตอนแรก ตอนแรกคือผมคิดเลยนะเว้ย คิดแบบคนซื้อมากินจริงๆอะว่า ลูกมันเล็ก มันจะกินอิ่มมันจะอร่อยเหรอวะ แต่แม่งโคตรคุ้มค่าจริงๆ เพื่อนๆบอกเลย บอกเลยต้องลองซื้อมากิน จริงจังนะ อร่อย อร่อยมาก โอเค หมดละ ขอหมดเลยกันนะผม ขออนุญาตครับ อืม มันดีมากเลย มัน มันดีมาก มันดีมากจริงๆ นะ เพื่อนๆ ใครอยากลองรับประทานดูนะ อยากรู้สึกฟินแบบผมนะ นี่จัดไปกันไปเลยทีเดียว เปี๊ยะลาวา ไส้ไข่เค็มลาวา แล้วก็ข้างล่างคือ เปี๊ยะลาวา ฝอยทองไข่เค็มนะเพื่อน เออ ใครอยากซื้อนี่ แฮชแท็กข้างล่างนะ เดี๋ยวจะขึ้นตรง description ให้นะผม แฮชแท็กครูมายด์ขายขนมนะเพื่อน หรือว่าจะ inbox มาหาในเฟซส่วนตัวของผมก็ได้นะผมนะ เออ นะ ก็วันนี้เอาขนมมาลองให้เพื่อนๆชิมกัน เออ นะผม อร่อย อย่าบอกใคร แต่ต้องบอกจริงๆ นะ เออ ต้องบอกจริง แฮชแท็กครูมายด์ขายขนมนะผม โอเค เจอกันใหม่คลิปหน้า แล้วเจอกันเพื่อนๆนะ อย่าลืม แฮชแท็กครูมายด์ขายขนมนะผม หรือไม่ก็ inbox หาผมก็ได้นะ โอเค เจอกันใหม่คลิปหน้า แล้วเจอกันเพื่อนๆ บ๊ายบาย